สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ ลีโอนะครับผม
เฮ้ย
นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตก๊อป
เอ้ย
skin สักครู่นะก๊อปไงอ่ะ
ไหนก๊อปปี้ มันไม่มีหรอไอ้เหี้ย ไหนเลื่อนลงนี้มันมีมากกว่านั้นนะ เอ้า ไหนอะ เฮ้ยแม่งเพิ่มมาเยอะจังวะ
ไป
โอ้ยลายรถดังนะ
เพิ่มมาเยอะจัดอ่ะไอ้เหี้ยอันนี้เมนูรถเหรอ Q Engine
แล้วมีล็อกรถอะ
โอ้ย
มี
เฮ้ย NPC Hijack คืออะไรอ่ะ
ทำให้ยางหายได้พี่ลองทำให้ยางผมหายดิ
ฮะ
NPC ขโมยรถไง กดกดอันบนดิดีแทสได้ กดอัน D D E ดิ D E
อ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นเลยช่างมันเถอะ เอ้ามันไปไหนกันแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อต้องเป็นคนนั่งทำไอ้เหี้ย เอา
อ๋อกด F5 ว้ามาแวะดูไปคนเต็มเลยนะ รถ
เนี่ยมันอยู่นี่ไง
ไหนมันอยู่ตรงไหนดูจอมันดิ
เนี่ย
เอ้า มัน AFK เหรอ
ไม่ได้โอเค
เอารถคันอื่นได้ไหมพี่เสกคันอื่นคันแรงๆได้ไหม
ไปเลยนะ
คันนี้แม่ง ได้แค่ 300
อันนี้มันใช่ไหม
ใครไม่รู้เนี่ย
โหลพี่เสกรถให้หน่อย
โอ้โหพี่เสกรถให้หน่อย
โหพี่อยากได้รถแบบพี่อ่ะ
โอ้โหพี่อยากได้รถแบบพี่อ่ะ
<laughs> รถบินรถบิน
เฮ้ยเสกให้จริง อ๋อนี่ก็เสกให้ไอ้เหี้ยรถแม่งหาย
โหพี่
โอ้พี่
เฮีย
เฮียเฮีย
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ เสกรถให้หน่อยได้ไหม ฮัลโหลพี่ ฮัลโหลพี่
มันอยู่
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล มีแต่คนยิงว่ะ
พี่
มีคนยิงว่ะน้องป่ะ
รู้ชื่อรถแล้วเสก
หนีไปด้วยหนีให้ห่างจากขยะนี้เลย
รู้ชื่อรถแล้วเสกให้หน่อยเลยรถคันแรงๆอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยมันอยู่นี่กันเนี่ย เราไปไกลเนี่ยเราต้อง
คือตรงไหนเอ้ยอ๋อ
ตรงไหนกันวะ
อ่ะพี่ดูเม็ดดิดูเม็ด
ฮะ
ไหนพี่ดูชื่อดิพี่
เนี่ย ชื่อ ฟาโร่
มันมาดูจอเราเดี๋ยวพี่เห็นชื่อโปรมองมันไหมล่ะ พี่ปรับไปนี่ดิ VISU อ่ะดู VISU
ปรับไง
ด้านบนอ่ะ ไม่ของอูเลนอ่ะ VISU อ่ะ เออแล้วปรับเป็น500 เมตรอะเห็นไหมปรับตันเลย
มาตรงเลยโอ้พันโลไอ้เหี้ย
นะรถเราแรงอยู่300แต่รถมันบางคันก็ขับ700ไปนะ
เนี่ยมันอยู่ด้านซ้ายเมื่อกี้ไหนควาย
อ๋อเฮียโอ้ขับเลยเฮีย มันไอ้นี่มันขับสวนเรามาเฮีย หามันทางนี้ด้วย
บอกว่าแข่งเปล่าไหม
เออได้ละ โอ้คลิกเราจะตามมันทันไหมเนี่ย
เอาฟอร์ซ่าไง
เดี๋ยวครับ
ครับพี่
แข่งไหมครับพี่
มาครับน้องมาพี่
โอ้พี่ขับรถเลย
รอรอบนึงได้ไหมพี่เอาฟอร์ซ่าก่อน
เข้ามาพี่นะพี่
เอาดีพี่
ใช่พี่ ไม่มีดิส
ผมจะขับรถฟรีอยู่เลยนะพี่
ว่าขับรถฟรีนะพี่
นะผมรถฟรีนะคลิก
ขับรถฟรีนะพี่ให้คนใครไม่รู้ให้เขาใส่ท่อให้ผม
ไอฟอร์ซ่า BNX นี่คือของโปรว่าไดโลเฮียด้วย
โอ้บอดีออน
ฮะ
บอดีออนหรือเปล่าไหน เออดีออนบอดีออน
คือไหนวะเนี่ย
ไม่บอกเปิด ไม่บอกเปิดไง
เออทำไมบอกเปิดงี้วะ แต่งก่อน
บอกเป็นตำแหน่ง เปิดไว้อยู่แล้วเปิดโชว์เพื่อน
มาดิมาดิ
ไปคนเดียวได้ไหมอะพี่
อะไร
รออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
โอ้โหขายเลยไอ้เหี้ย
จอดรอแล้วกัน
กูยกล้อแดงกูยกล้อแดงกูยกล้อแดง ขนาดกูยังแรงอ่ะ โอ้แรงจัดเลยพี่ฟอสอะ
ไม่เอาแล้วพี่แข่งกันเลยพี่ไม่เอาแล้ว
มาเดี๋ยวผมจูนรถเอาไหมผมจูนรถเอาไหม
เอาพี่
ปรับให้รถไม่หายแล้วใช่ไหม
ได้ครับ
ได้เดี๋ยวผมจูนรถให้ครับ
ขอขับรถหน้าหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
มันไม่แรงเท่าพี่นะ เอาหายเลย
มาเลย
พี่ปรับกูรุ่นหน่อยดิอยากรู้ขับเท่าไหร่
โอ้โห ตันเลยเนี่ย นี่นะ
ไงเนี่ย มันขับฟอร์ซ่าพี่ยกล้อเลย
น้อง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  ได้แล้วได้แล้ ว แต่แล้ววิ่งตันเลย720
โหลครับเฮียขอรถหน่อยครับพี่
ลองเลยลองเลยลองดูเลยน้อง
โหลพี่ขอขับรถขอรถหน่อยครับ
ครับได้ครับผมเอาไปเลยครับ
ไหนพี่ดูชื่อรถนี้มันมีชื่อรถแล้วมั้ง อยากได้รถคันที่ไม่ใช่ฟอร์ซ่ามั้งดูดิ
นะ
ไหนนะเลื่อนลงเนี่ย อุ้ย
จิออโน่
เอา
ในโตเฮีย
เอาดิเอาดิ โอ้รถแม่งเยอะนะประเทศนี้เฮีย
มันดีใจนะเฮีย กลับมาเลยคุย
<laughs> ดีใจเสกรถให้
จี จีอ จีออโน่ ใช่หรอ
ไม่มีเลยครับ
ไนโตร N N X 1
เออเสกได้เหรอถ้าถึงงาน
อุ้ย
อุ้ย มามากูขอเองคราวเนี้ย
เดี๋ยว
แต่งให้หน่อยเดี๋ยวมันมีของแต่งไหมเอ้ยเปลี่ยนสีให้หน่อยเปลี่ยนสี
เอาสีอะไร
เอ้ยมันมีให้แต่งด้วยเอาท่อมันมีอะไรนะท่อ
เอาสีอะไร
ไอ้รถเอาสีดำแล้วกัน เอ้ยเอาสีเทาสีเทา ไม่เอาเทานี้ไม่เอาเทานี้
เออเอาไปเถอะ
โอ้
อันนี้อะไรอ่ะกระจก
เอ้ยเอาดิเอาดิใส่กระจกใส่กระจก
เออ
เออเท่จัดโอ้โห
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหนวะถอดใส่ถอดใส่ดิ
อ๋อนี่ไงเนี่ย
นะ
โชค
อ๋อเอาเลย
เห็นไหม
เอาดิเออวะโชโกลินเอ้ย
ไอฮอนนี่คือเฮียอะไรเนี่ยแม่งหาย
เสียงแต่
ฮะ
มันคือเสียงแต่
ควยแม่งรัวกูหายเลย
โอ้ยเจียโน่อะเฮียมันมีรถเก่งนะแบบรถกระบะซิ่งก็มี
ไม่แต่งให้เหมือนรถเองไปเลยอ่ะเฮีย
เนี่ยอะแบบนี้แหละ
อุ้ยอะไรอ่ะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
จูนให้หน่อยจูนให้หน่อยเอ้ยล้อล้ออย่าไม่เอาไม่เอาอันนี้ล้อ เดี๋ยวมันน่าสงสัยเกิน
โอ้ใครเขาจะไปส่งอันนี้
เอาความแรงให้หน่อยความแรงหน่อยอันนี้มันล้อเอาเบี้ย
จะแข่งเหรอน้อง เอาอะไรอ่ะ
ไม่พี่ผมอยากพี่ยืนนิ่งไงเมื่อกี้
แข่งเจียวโน่ไหมเจียวโน่พี่เนี่ย พี่จูนน้องพี่เสร็จละ
หมายถึงทำงานอะไรอ่ะ
ชนะน้องพี่ได้พี่ให้ 100เลย
รออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เฮ้ยกูแดกมันกูแดกมัน
เจียวโน่แรงกว่าไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย500เลยน่ะ500อ่ะพี่
เหี้ยเจียวโน่แรงกว่าไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาไว้เหี้ย
560อ่ะ570อ่ะ
เฮ้ยเอามาเอามาเอามาไอ้เหี้ยเจียวโน่แรงกว่า
มันตามกูไม่ทันเลยอะ
อุ้ย อย่างแรงอะ
เหี้ยรถกูแบบติดดินแล้วไหนเฮีย
ไอ้เหี้ยวิ่งได้มากกว่านี้ปะเนี่ย
โอ้575 577 อะเมื่อกี้
โอ้มันจะตันยังวะมันไกลจังวะเรียว
ไกลดีอ่ะโอ้ยเอ้ามันแซงกูได้ไงอ่ะ
เอาดี
เอออยู่ดีมันแซงผมเฉยเลย ผมนำมันมาโคตรนานอ่ะ
โอ้ ยเหี้ยเรียว
โอ้ยพี่แรงเกินพี่
พี่ มองหนักไม่พี่ยืนนิ่งอะเมื่อกี้ พี่รถไหม้แล้วทำไงวะ
อยู่ใน F3 พี่ F3 ซ่อมรถ
รถไหม้อีลีดลีดโอ้ยลีด
โอ้พี่รถพี่ขับเท่าไหร่นะพี่
เดี๋ยวพี่เสกลีดมาหนึ่งน้องเดี๋ยวเจอกัน
ขับเท่าไหร่เรา
ใช่พี่เมื่อกี้พี่ขับได้เท่าไหร่อะ
ไม่ถึง100
อ๋อ 570เอง
มาเจอกันมาน้องมาเจอกันหน่อยหนึ่ง รถออกมาช้าจังวะ เอา
<laughs> นาน นี่มาละ
มาไหม
เอามันหายอ่ะพี่มันไม่เห็นพี่อ่ะ
แต่งแป๊บแต่งแป๊บแต่งแป๊บ
เนี่ยมาละ
ไม่เห็นพี่เขาอ่ะ
ที่ไหนพี่ไม่เห็นอะไร
พี่ไม่เห็นเหรอ
ผมเห็นนะพี่
พี่เห็น
อันนี้โชว์อันนี้โชว์ พี่ลองลงรถขึ้นมาดิผมมองไม่เห็นพี่อะ
ฮะ
มองไม่เห็นพี่อ่ะพี่ลองลงรถขึ้นมาเลย
ได้ไหมเนี่ยบั๊กอีกแล้วเนี่ย มันชอบเป็นอย่างนี้เนี่ย เห็นไหมน้อง บอกว่าเห็นนะ
น่าจะพอทราบเลยมั้งเนี่ยพี่
เห็นปะมันเห็นปะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มันเห็นก็วะกูเห็นเลย
มันเปลี่ยนที่อะไรได้มั่งเนี่ย
สีไฟ
มาดิมาดิ
มาพี่มาแข่งกันมา
รออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
โอ้
<laughs> รถคอมไงเฮ้ยไอ้เหี้ยกูรถกูเหอจูนใหม่ไอ้เหี้ยขับได้260
เออ
<laughs> เออไอ้เหี้ยจูนได้ไหนดิโอ้กูว้าไปรอเลยแล้วกันไอ้เหี้ย
มึงมีรถเที่ยแล้วมั่งเนี่ยไอ้เหี้ย
งั้นดูใบ เฮ้ยพี่เสกรถให้หน่อย เฮ้ยสปินอะเวสป้า
ซูเปอร์เอ็กแม็ก ซูเปอร์เอ็กแม็ก
เฮ้ยไม่มันกากมันกากไอ้เหี้ยเชื่อผมมันเป็นรถโครงเหล็กไอ้เหี้ยโครงไก่อะ
มา โอ้
เฮ้ยถ้าเอาเวสป้าด้านล่างดิเวสป้าด้านล่างเห็นนะ
ไหน
เวสป้า เอเอนั่นไหนนะ
อะไรเนี่ย
โอ้ อันนี้กากไม่เอาละไม่เอาละ เอาอีกคันหนึ่งดีกว่าอยากได้อีกคันหนึ่งอะ
โอกากจริง
อยากได้อีกคันหนึ่งอะ
ขอ X Max ก่อนมา
เห็นว่าเฮ้ยซูเปอร์เอ็กแม็กมันกาก ไม่เชื่ออีก เคยเสกแล้วมันรถฟรีไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาเวสป้านั้นให้หน่อยดิพีมาเวล่าไอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พี่ชาย
เอ็กแม็กวีพีว่ะ โอ้ยต้องขับรถครับ ต้องขับรถไปหา
พี่เสก X Max น้อง
รถ
มาเรียกแข่งเรา
โอ้ยเอ้ย
แบบนานไม่นานพี่
อยากได้รถคันใหม่อ่ะ
มานำเลยน้องให้ไปก่อนเลยให้ก่อนหนึ่งเสา
เว้ยอยากซื้ออูเลนบ้างว่ะแม่ง
โอ้โห
พี่ได้ใช้อูเลนใช่ไหม
ฮะ
ได้ใช้อูเลนใช่ไหมความเร็ว
ไม่รู้อ่ะใช้เดียวไอ้ ไม่ถ้าไม่ใช้ก็แรงอยู่ดีอ่ะเห็นปะ
โอ้ยเหี้ย
เนี่ย
เออ
โอ้โอ้ มันเบรกเป็นงี้วะเฮ้ยยกล้อยกล้อ งงไอ้เบิร์ดมันยกล้อไอ้แม็กได้ไงแม่งหนักเลย
ก็มันเป็นนักจุดล้อ
เออ
โอ้ยปิวเลยเฮีย
แกล้งน้องมาดีกว่าเดี๋ยวเชื่อพี่
อ๋อ
อุ้ยเหี้ย
เอารถแล้วรถมันอ่ะ <laughs> รถหายเลย
พี่กด Q Engine ปุ๊บมันลง
ทำเป็นทรงขอรถพี่กัน
เฮ้ยคลิปอาวุธได้ปะวะ
เฮ้ยอย่าไปแกล้งมันดีตรงทาง <laughs> เฮ้ยพี่คิดอาวุธให้ผมหน่อยดิ
ฮะ ได้เหรอ
คิดอาวุธให้หน่อยดิไม่รู้
โอ้ยควาย
<laughs> เฮ้ยจะเอาแต่ได้สนับไอ้เหี้ย
โอ้ ฮะ ผมโดนแบน
<laughs> แต่ได้สนับ